มาทำน้ำยาซักผ้าสูตรบลีชกัน เท เอ็น เจ็ดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม และผงข้น ห้าสิบ กรัม ในหม้อที่หนึ่ง คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเข้ากันแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเติมน้ำ สอง กิโล คนจนส่วนผสมละลาย จากนั้นเท แอล เอ เอส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย กรัม และ ที อี เอ ยี่สิบ กรัม ในหม้อที่สอง คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำ สอง กิโล คนให้ส่วนผสมละลาย นำทั้งหมดมาเทรวมกัน คนให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นเติม เอ็น พี เก้า หนึ่งร้อย กรัม คนให้เข้ากัน ถ้ายังไม่หนืด สามารถเติมผงข้นที่เหลือได้ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นใส่สีผสมอาหาร และน้ำหอม ได้ตามใจชอบ เท่านี้ก็ได้น้ำยาซักผ้าสูตรบลีช ห้า กิโลไปใช้กันแล้ว ใครคิดว่า ห้า กิโลยังไม่พอ ร้านเรามี สิบ กิโลให้ด้วยนะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ร้านเคมีภัณฑ์ Shop คลิปหน้า ถ้าอยากรู้ว่าเราจะมาทำอะไรอีก อย่าลืมติดตามที่เคมีภัณฑ์ Shop